สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน เมื่อนี้ก็สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านกุดเข็งตำบลเขาสารอำเภอผือจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องกับคุณพ่อตั๋กเมื่อนี้เพิ่นเสียมาฝากพี่น้องเฮาจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถามคุณพ่อกันได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อแนะนำตัว
ครับ ผมพ่อตั๋ก
ครับอยู่บ้าน
อยู่บ้านกุดเข็งตำบลขสารอำเภอบ้านผือ
ครับ
เมื่อนี้ ก็ว่ามีว่าสิเปิดราคาอยู่ แม่นางกับ แม่ลูกสามตัว
ครับ แม่นี่นี่มีซื้อหรือบ่พ่อแม่นี่
แม่นี่ซื้อว่านางก้อย
นางก้อยเนาะเพิ่น
แม่นางก้อย
เล่าก่อเพิ่นมาแต่ทางใดพ่อ
เล่าก่อนี่ก็มาแต่ พูดละทั้งจังหวัดเลย
ครับเป็นสายใดพ่อ
มันเป็นสายพัฒนา
สายพัฒนามาแล้วเนาะ
ครับ แม่มันนี่สูง145
อ๋อครับ แม่นี่แล้วเพิ่นสูงหลายปานใดครับ
ณตอนนี้นี่
แม่
ไว้ได้19 เดือน
ค่อย19 เดือน
สูง 135ประกันเป๊ะ
สูง 130 ประกันเนาะ
ครับ
ประกันเปเนาะ
ครับ
ครับผมโอ้ครับเป็นแม่สายพัฒนาครับพี่น้องสูง135ครับอัตลักษณ์ดีครับเป็นสีดอกเหล้าครับพี่น้องมีขวัญหาบเงินหาบทองครับ ขวัญนี่ครับพี่น้องมีขวัญอัตลักษณ์ดี อายุเพิ่นได้
19 เดือนได้ปี 7 เดือน
19 เดือน อ๋อปี7 เดือนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
19 เดือนครับพี่น้องครับ เบิ่งท้ายครับพี่น้อง สำหรับแม่พันธุ์สายพัฒนาครับท้ายเงาหางใหญ่ท้ายยกเทเลอร์เลยครับพี่น้อง มี
ยังสิสูงไปอีกไก่ไว้พอ
สีเต้าครับพี่น้อง
ไว้หัวแต่ได้19
ครับ
เดือน
ครับสูงไปหนาเนาะพ่อเนาะ
สูงไปนะเพราะว่ามันยังบ่ถึง2
ครับเบิ่ง
ปีเลย
ครับพี่น้องครับสูงไปหนาครับนี่มีแม่ห้างเปิดสินครับพี่น้องสองดอกเลยครับพี่น้องน้อง แม่ห้างเปิดสินครับแม่นี่ ครับอัตลักษณ์ดีครับ ท้ายยกเทเลอร์ครับเล็บแข้งเล็บขาดีบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับสำหรับ
ขาทกขาถอนบ่มี
แม่พันธุ์งามๆเลยครับพี่น้องนี่ โอ้สิสูงไปหนาครับแม่พันธุ์ตัวนี้ครับลำโตดี เนื้อหนังดีครับพี่น้อง
ยาวบ่พื้นยาวบ่มีหม่องติ
ครับ ครับยาวดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เบิ่งข้อกับหนาข้อใหญ่เนาะ
คอกะหนังยานตวบสวบอยู่
ข้อใหญ่ข้อหนาครับแม่นี่
ครับโอ้บอกเข้ากันไง
เป็นตะ เอาไปพัฒนาต่อครับพี่น้องโอ้ครับพี่น้องเบิ่งหมุนมาพี่เลยพ่อมาเบิ่งด้านหน้าครับพี่น้อง
ครับด้านหน้าก็หัวโหนกหัวโหนกโน้นดี
ด้านหน้า หัวโหนกหัวโน้นดีครับพี่น้องมีตาแต้มครับตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวครับอัตลักษณ์ของควายไทยพี่น้องบอกเผาใหญ่ครับพี่น้องเล็บแข้งเล็บขาดีครับสำหรับควายแม่นางงามๆเลยครับพี่น้องหัวหมอทองเขาเปิดดีครับพี่น้อง ครับ หมุนเลยพ่อ หมุนมาพี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชม เพื่อตัดสินใจเพื่ออยากได้เอาไปเลี้ยงกันนะครับพี่น้องโอ้งามครับพี่น้องสำหรับแม่พันธุ์ สาว งามๆเลยเอาหมุนมาพี่เลยพ่อ เบิ่งท่ายืนท่ายางครับพี่น้องเอาหมุนมาอีกพ่อเบื้องด้านนี้นะครับ เบื้องด้านข้างทางนั้นอีกให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชม ครับ ครับเอาครับหยุดเลยครับพ่อหยุดครับโอ้ยครับพี่น้องเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาเปิดราคาหลายปานใดครับพ่อ
เปิดไว้95
95 95,000 บาทเนาะ
ครับ
ต่อรองได้มันบ่พ่อ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับก็ติดต่อพ่อตักเข้ามาครับเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
พ่อตัก 089
089
278
278
6127
6127ครับพี่น้องครับ ครับนี่เป็น ตัวผู้ครับนี่เพิ่นมาเล่นน้ำ หมู่ครับนี่บ่แม่นน้องเพิ่นเนาะนี่น้องเพิ่นบ่ครับ บ่แม่นน้องเพิ่นเนาะ
บ่แม่นน้อง
เป็นคนละตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยชมเบิ่งครับ ครับ ครับเบิ่งโอ้ยครับถ่ายใหญ่ถ่ายสูงยกเธอเลยครับสำหรับแม่พันธุ์แม่สาวครับสวยๆเลยครับเปิดอยู่ที่ 95,000 บาทครับพี่น้องกับพอตาก็เห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอาครับพี่น้องอยากมาชมตัวจริงก็เข้ามาครับบ้านกุดเข็งเนาะพ่อเนาะ
บ้านกุดเข็ง ครับ
ครับโอ้ยครับพี่น้องมีขวัญ ครับพี่น้องนี่ขวัญหาบแอกครับพี่น้องมีขวัญหาบแอก
อยู่ข้างวัดศรีสมซื่น
ข้างวัดศรีสมชื่นเนาะ
ครับ
ครับมาเบิ่งน้ำพ่อครับก็โทรเข้ามาครับตามเบอร์นี้ครับพี่น้อง
ครับผม
ครับสำหรับแม่พันธุ์ สาวเอาไปพัฒนาตัวครับนี่ อายุได้จักปีก็พอ10
ได้ปีกับ7 เดือน
ปีกับ7 เดือนเนาะครับ
ครับ
พี่น้องครับความสูงเพิ่นก็135ครับพี่น้องโอ้สูงไปหนาครับสำหรับแม่พันธุ์ ตัวนี้ครับเอาตัวต่อไปเลยพ่อ ครับมาชม โคมแม่ลูกครับพี่น้อง โคมแม่ลูกนี่เพิ่นมีซื้อบ่พ่อแม่นี่
มี
ซื้อว่างใดครับ
ชื่อว่านางบัวเงิน
นางบัวเงินเนาะ
ครับ
นางบัวเงินนี่เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
สายพันธุ์เพชรอุดร
สายเพชรอุดรเป็นเจ้าเนื้อเนาะ
ครับผม เจ้าเนื้อ
เป็นเจ้าเนื้อครับสำหรับ
เบิ้งเอารถเต็มปีลี
เต็มปีรีอัตลักษณ์เพิ่นเป็นหูฟอนล่ำพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับ หูฟ้อนลำ
หูฟอนล่ำครับพี่เนาะ
ตากระโป
ครับตาโปแม่นบ่อัตลักษณ์ของ
ครับขาใหญ่
สายเพชรอุดรนี่เนาะ
ขาใหญ่ตีนใหญ่
ครับ ความสูงเพิ่นเท่าใดพ่อ
139บวก
139บวกเนาะขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกแม่นบ่พ่อ
ครับ บอยบ่มีถกมีถอนห่างเงาเลยเขา
บ่ ครับบ่มีเนาะ
ครับห่างเงา
ครับ ครับสถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่พ่อ
ตอนนี้ยังบ่ได้สม
ท้องว่าง
ครับท้องว่างอยู่
ท้องว่างพร้อมผสมกับพ่อพันธุ์ใหญ่ๆดังๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับถ้าผู้ใดสนใจอยากได้ แม่พันธุ์สายเพชรอุดรก็เอาไปผสมพ่อพันธุ์ไปพัฒนาต่อครับเพิ่นมีลูกตัวหนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับมีเพิ่นมีลูกไส้
ค่อย ลูกชายเดี๋ยวค่อยชมเบิ่งลูกเพิ่นชมเบิ่งแม่เพิ่นก่อนครับพี่น้องครับ เบิ่งอัตลักษณ์ของแม่เพิ่นครับ ครับมีขวัญครับพี่น้องขวัญ ครับเบิ่งท้ายครับพี่น้องท้ายเบ
ท้ายเต็ม้ท้ายเต็มท้ายใหญ่
ยครับพี่น้อง ท้ายเต็มท้ายใหญ่หางกับพ่วงหางกับลามครับพี่น้องนมซีเต้าครับพี่น้อง ท้ายบักนาวตัดครับ โอ้ครับแข้งขาใหญ่ดีมีกำไลครับพี่น้อง กำไลหน้าหลังครับ สำหรับสายเพชรอุดรครับเบิ่งหลังครับหลังบักใหญ่หนาดีครับโอ้งามครับสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้มีขวัญครับพี่น้องมีขวัญหาบเงินหาบทองครับเอาหมุนเนาะพี่จักบาทได้พอ เบิ่งด้านหน้าครับเอาหยุดเบิ่งด้านหน้าเลยพอครับเบิ่งโอ้เขาเป็นเขาขั้นซ้อนครับพี่น้อง
เขาขั้นซ้อน
ตาแต้มเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตาแต้มแจ้มจ้ำดีครับพี่น้องนี่ มีขวัญสองทางครับปากใหญ่ครับพี่น้องกินยาดีมัน
ปากไงกินเก่งกินหญ้าเก่ง
กินเก่งเนาะ ครับเบิ่งมีอ่องข้อบ่พ่ออ่องข้อ
มีอ่องคอสองอ่อง
เอา ยกขึ้นจักบาทเลยพ่อยกให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งอ่องข้อครับโอ้ข้อสองอ่องขาวดีครับชัดเจน
อ่องคอสองอ่อง ชัดเจน
ครับเบิ่งเออบักเผาใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ครับโอ้บอกเผานี่ง่ายไร
โอ้ยอนตาสะครับพี่น้องยอนเตเส ครับเบิ่งเล็บน้อยกอดดีเล็บดีครับพี่น้องสำหรับ
ครับ
สายเพชรอุดรครับ หู้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเอา
เลี้ยงง่ายหู้หลาย
หมุนหมุนมาพี่เลยพ่อหมุนมา ด้านนี้พี่น้องเขาเบิ่งอีกครับ ครับเดินย่างครับโอ้ใหญ่ครับพี่น้อง ครับเห็นแล้ว
หูยาว
กับเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาน้ำพ่อตั๋กครับพี่น้องเอามาเบิ่งลูกชายเพิ่นลูก
อันนี้ลูกซ้ายเพิ่นลูกยกมงคล
ยกมงคลบ่พ่อ
ครับลูกยกมงคล
ยกมงคลเนาะเอกสารนี่
เอกสารมันเสียของผู้เฒ่าเพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่นเลี้ยงบ่ได้
อ๋อครับ
เพิ่นรักษาบ่ได้บัดนี้ก็เลย ไปขอต่อเพิ่นมาไปขอเพิ่นมาเลี้ยงมาหยังต่อกัน
ครับ กะเบิ่งอัตลักษณ์เอาเนาะพ่อเนาะ
ครับเบิ่งอัตลักษณ์เอาเพราะว่าก็คิดว่าแน่นอนอยู่
เบิ่งอัตลักษณ์เอาครับ ครับเบิ่งอัตลักษณ์เอาครับพี่น้อง สายหยกมงคลเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หยกมงคลลูกหยกมงคลครับพี่น้อง
ลูกยกมงคลขาใหญ่
ครับโอ้งามครับพี่น้องอัตลักษณ์ดีครับพี่นี่
ลูกกับขาใหญ่ครับ
ลำโตใหญ่หนาดีครับพี่น้องมีขวัญสองทางเขาเปิดดีตาแต้มแจ้มจ้ำดีครับขาใหญ่นี่ได้จักเดือนแล้วพ่อนี่
ได้7 เดือน
ได้7 เดือนแล้วเนาะโอ้ครับพี่น้องตัวใหญ่ยาวครับ สำหรับพ่อพันธุ์ ควายผู้น้อยครับพี่น้องลูกที่ใดละพ่อนี่
ลูกที่หนึ่ง
ลูกที่หนึ่งเนาะ
ลูกตัวแรกเลย
ลูกตัวแรกครับพี่น้อง ตัวที่สองก็เอาไปผสมพันธุ์ต่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเบิ่งโอ้ถ่ายใหญ่ดีครับพี่น้องเป็นสีดอกเหล้าแข้งขาดี ลูกไส้เพิ่นครับพี่น้องลูกไส้ลูกผู้ครับ เอางกมาหาแม่เพิ่นครับพี่น้องเปิดราคาหลายปานใดครับโคมแม่ลูก
เปิดไว้25
ครับ25 250,000 บาทเนาะพ่อเนาะ
250,000ครับ
ต่อรองได้แม่นบ่พ่อ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับพี่น้องครับเปิด แม่ลูกครับ250,000 บาทครับกับพ่อตั๋กครับพี่น้องบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกเนี่ยพ่อ
089
089
278
278
6127
6127ครับพี่น้องกับพ่อ
พอตักบ้านกุดเข็ง
พ่อตั๋กบ้านกุดเข็งครับเห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอาสำหรับแม่พันธุ์สายเพชรอุดรครับพร้อมผสมครับเอาไปพัฒนาต่อครับนี่ครับพี่น้องครับเอาครับเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาครับพี่น้องครับเปิดมื้อนี้ก็เปิดแม่ลูก กับแม่นางสวยๆงามๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมได้เอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเบิ่งเบ้ยครับพี่น้องงามครับใหญ่สูงดีครับพี่น้องสูง139บวกครับพี่น้อง ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ